กลุ่ม คลิกใจให้ทำมา10 กว่าคนนะ เมื่อเช้าก็ไป สนทนาธรรมกันอยู่สักครึ่งค่อนวัน นะ ตื่นตั้งแต่ตี 2 กว่า กลับมาถึงวัดคนนู้นมาหาคนนี้มาหาเลยไม่ต้องได้พักกันเลยวันนี้ <laughs> ทั้งวัน จน4 โมงเย็น ตอนมาก็เจอโยมนี่มาจาก ที่ไกลทั้งนั้นนะมาจากกรุงเทพ นะแวะมาส่งอารมณ์มั่งแวะมา รายงานให้ฟัง ปีใหม่ปีนี้คนเยอะนะ ตัวท่าทางก็จะมีมาอยู่วัดกันเยอะนะ บางคนก็มา บวชแก้บน <laughs> นะ บางคนก็เห็นบอกจะมาปลงผมบวชชี เพื่อที่จะ ส่ง บุญไปให้คุณพ่อที่กำลังป่วยอยู่ในโรงพยาบาลอย่างเงี้ยนะ จริงอยากจะบอกโยมว่า เราไม่ได้มาปฏิบัติเพื่อให้กันแก่กันเจ็บกันตาย เพราะมันกันไม่ได้นะ ส่งส่วนบุญนะส่งได้อยู่แต่ว่า จะไปทำให้ ไม่ป่วยไม่ตายนี่ คนละเรื่องกัน นะ หลายคนโดยเฉพาะสายมูนะพิษณุโลกนี่เขาถือว่าเป็นศูนย์การท่องเที่ยวสายมูนะ <laughs> ทางจังหวัดเขาว่าอย่างนั้นนะ เรามีสมเด็จพระนเรศวรเรามี หลวงพ่อพระพุทธชินราชซึ่ง มีคนมาปลุกเสกพระเครื่องมากที่สุดในประเทศนะในที่วิหารหลวงพ่อพุทธชินราช นะ ปีใหม่ทีก็เที่ยวตะเวน ทำบุญวัดโน้นวัดนี้กันส่วนหนึ่งนะส่วนหนึ่งก็ไปเที่ยวกันอย่างเดียว นะ ไปให้พระเป่าหัวให้มั่งอะไรมั่งตามเรื่องนะ จริงๆแล้วที่สำคัญกว่านั้นอาตมาว่า ควรจะมาให้พระเป่าหูให้เยอะๆไม่ใช่เป่าหัว เป่าหูให้เยอะๆหน่อย นะ ธรรมะมันเข้าทั้งหูเนี่ยนะไม่ได้เข้าทั้งหัว นะ ไม่ต้องอะไรมากเดี๋ยวบาง อย่างพวกเรามาสวดมนต์กันเนี่ยนะบางคนก็มาได้ทุกวัน สวดก็บทเดิมๆนั่นแหละ นะ สวดแล้วสวดอีกนะ แต่เชื่อไหมว่ามันเข้าหูทุกวันเข้าเนี่ยมันค่อยๆเข้าใจขึ้นมานะมันแปลก นะผ่านจากหูเข้าไปสู่ใจนะเป็นอย่างนั้น มันค่อยๆเข้าใจธรรมะที่เราสวดกันอยู่ทุกวันเนี่ยชัดขึ้นชัดขึ้นยิ่งถ้าเราภาวนาไปด้วยเนี่ย มันก็จะยิ่งทำให้เราเข้าใจ สิ่งที่เรากำลังประพฤติปฏิบัติอยู่เนี่ยชัดขึ้น นะ คือหลายคนก็ไม่เข้าใจว่า ปฏิบัติทำไมนะส่วนมากก็คิดว่าปฏิบัติแล้วก็ จะแก้ทุกข์ได้ ปฏิบัติแล้วก็จะช่วยให้ชีวิตดีขึ้น เพื่ออะไรก็แล้วแต่ นะ แต่จริงที่เราปฏิบัติอยู่นี่ก็คือปฏิบัติเพื่อที่จะรู้เท่าทัน ความสุขความทุกข์อะไรที่มันกำลังเกิดขึ้นกับชีวิตเราเนี่ย เหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้น จะได้เข้าใจว่า แท้ที่จริงแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องของธรรมชาติ นะเรื่องของความพอดี นะที่มัน เหมาะสมแก่กาลเทศะนั้นๆที่มันสมควรจะเกิดขึ้นมันก็เกิด แล้วเราก็เลือกไม่ได้โดยว่า ให้สิ่งที่ดีหรือสิ่งที่ไม่ดีมันเกิดขึ้นกับชีวิตของเราเงี้ยนะ ไม่มีใครเลือกได้ นะ เพราะในการที่เรามาฝึกกันก็คือเพื่อให้ได้รู้จักวิธีการที่จะตั้งรับ กับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับชีวิตของเราทั้งบวกและลบ นะจะได้อยู่กับมันได้อย่างเป็นปกติ นะ ไม่ใช่ฟูๆแฟบๆไป วันหนึ่งวันหนึ่งนะพอดีก็ฟูพอไม่ดีก็แฟบอยู่อย่างนั้นนะ จะได้เข้าใจ ชีวิตตัวเองได้ง่ายขึ้น นะ แล้ววันหนึ่งพอมันจะต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย จากโลกนี้ไปเนี่ยมันจะได้เห็นว่าโอ้ชีวิตที่มัน ผ่านมา มันมีคุณค่านะ อย่างน้อยเราก็ได้เอาอัตภาพร่างกายเนี่ยมาเป็นเครื่องมือในการ ฝึกฝนพัฒนาตัวเอง เหมือนเราได้ ดินน้ำมันมาคนละก้อนนะ จะปั้นให้เป็นอะไร ปั้นให้เป็นวัวเป็นควายก็เป็นแค่ของเล่นแค่นั้นเอง เป็นเป็ดเป็นไก่อะไรไปตามเรื่องใช่ไหมล่ะ นะแต่ถ้าปั้นให้เป็นพระก็กลายเป็นสิ่งที่ควรแก่การกราบไหว้บูชาแค่นั้นเอง อย่างทองเหลืองที่ตั้งอยู่เนี่ยยังเห็นไหม ถ้าเขาไปหล่อเป็นวัวเป็นควายเป็นอย่างอื่น <laughs> ก็ไม่ได้มีความหมายอะไรเอาไว้ถ่ายรูปสวยๆแค่นั้น แต่พอมาหล่อเป็นพระพุทธรูปกลายเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาทันทีเลยนะ ทั้งที่ก็คือทองเหลืองนั่นแหละ ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านั้นนะ จะหาพิธีกรรมมาใส่หน่อย หาพระมานั่งปลกหน่อยดูจะเข้มขลังขึ้นมา แต่จริงแล้วไม่ได้มีความหมายอะไรยิ่งไปกว่านั้นยิ่งไปกว่าการ ที่จะเอาไว้ให้เราได้ระลึกนึกถึงคุณของพระรัตนตรัย นะ จะได้รู้ว่า นะ องค์พระปฏิมานี่เป็นเครื่องบ่งบอกให้รู้ว่าพระเจ้าของเราก็แค่ มนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งนะที่ภาคเพียร บำเพ็ญสั่งสมบุญบารมีมานะ นับภพนับชาติไม่ถ้วนลองผิดลองถูก นะเจอทุกข์มาสาหัสสากรรจ์เยอะแยะไปหมด นะแล้ววันหนึ่งก็สามารถที่จะเข้าใจขึ้นมาได้ว่าแท้ที่จริงแล้ว นะ ชีวิตจริงๆมันคืออะไรนั่นนะ ธรรมชาติที่แท้จริงมันคืออะไรเนี่ยมันเข้าใจขึ้นมานะการเข้าใจธรรมชาติเหล่านั้นแหละเขาเรียกกันว่าการตรัสรู้ เรียกผู้ที่ตรัสรู้นั่นว่าพุทธะนะ คือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานรู้อะไรอ่ะ นะก็รู้ธรรมชาตินะรู้กฎธรรมชาติรู้กระบวนการทำงานของธรรมชาตินั่น ซึ่งเราก็จะเห็นว่านักวิทยาศาสตร์ทั้งหลายเนี่ยก็รู้ธรรมชาติเหล่านี้รู้การทำงานของธรรมชาติรู้กระบวนการทำงาน อาจจะเรียกชื่อแตกต่างกันไป นะ มีการค้นพบอะไรใหม่ๆอยู่ทุกวันเยอะแยะไปหมดเลยทำไมท่านเหล่านั้น ไม่บรรลุมรรคผลสักทีไม่หมดกิเลสสักทีเลยนั่น ทำไมยังต้องทำลายฆ่าฟันกันอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันแข่งแย่งแข่งขันชิงดีชิงเด่นกันอยู่ทุกวัน นะเพราะมันเป็นเรื่องของการรู้ภายนอก นะมันไม่ได้รู้ภายในนั่นเอง ทีนี้การที่เรามาดูตัวเองอยู่เนี่ยนะสังเกตสำรวจดูตัวเองอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน นะ อันนี้เป็นเรื่องที่จะทำให้เราค่อยๆเข้าใจขึ้นมาว่าแท้จริงแล้ว ในร่างกายนี้มันไม่มีอะไร นะไม่มีอะไรที่จะเป็นอะไรนั่นนะ วันนี้มีโยมคนหนึ่ง นะซึ่งงงมาเป็นเดือนแล้วนะ น้องก็มาดูก็เห็นมันเหมือนจิตมันสร้างภาพขึ้นมาแวบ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 เกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับทียิบอยู่ งงดูตัวเองก็ไม่รู้ตัวเองอยู่ตรงไหนดูพ่อดูแม่ก็ไม่รู้พ่อแม่อยู่ตรงไหน มาเล่าให้ฟัง ผมจะเป็นอย่างนี้อีกนานไหม บอกอีกสักพักหนึ่ง ปล่อยให้ปัญญาเขาทำงานไป นะ ตอนนี้มันอาจจะดูงงๆไปสักระยะหนึ่ง ก็เลยถามกลับไปว่าไอ้ที่เห็นอยู่นี่รู้ไหมว่าเห็นอะไร ไม่รู้ครับ ไอ้สิ่งที่เห็นอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าเห็นกระบวนการทำงานของธรรมชาติที่มันกำลังปรากฏอยู่ นะเห็นไหมมันไม่มีอะไร มันมีแต่รูปและนามที่มีเหตุปัจจัยให้มันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป นะเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปต่อเนื่องอยู่เงี้ยอยู่ตลอดเวลา นะไอ้ความต่อเนื่องที่มันรวดเร็วของรูปของนามนี่แหละมันทำให้คนที่ไม่มีสติปัญญามากพอเนี่ยก็ไปรู้เท่าทันมันได้ นะต่อให้เราเรียนวิทยาศาสตร์มาก็ยังยึดกันอยู่อย่างนั้นหรือต่อให้เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ค้นพบ เสียเองก็ยังยึดอยู่อย่างนั้นแหละนะนั่นคือความต่างเพราะนั่นเป็นเรื่องของการเห็นข้างนอก นะ สิ่งที่เราฝึกตัวเองอยู่นี่มันเป็นเรื่องของการเห็นข้างใน ดูตัวเองสังเกตศึกษาเรียนรู้ทำความเข้าใจกับตัวเองให้มันชัดๆนะว่าชีวิตจริงๆมันคืออะไรเห็นไหม นี่ถ้าเข้าใจขึ้นมาได้ทีนี้มันก็ไม่มีเรื่องที่จะต้อง มายึดถือ นะ เพราะมันไม่รู้จะไปยึดถืออะไรมันมีแต่เกิดและดับเกิดและดับอยู่ตลอดเวลาไม่รู้จะไปถือมันไว้ได้ยังไงไม่รู้จะไปยึดมันได้ยังไงก็แค่นั้น นะอาจจะฟังดูเป็น เซนมากไปหน่อยนะ แต่ที่จริงแล้วเนี่ยเป้าหมายของการภาวนาจริงๆของเราคือ การที่เข้าไปเห็นสิ่งนี้จริงๆ นะถ้าเข้าใจเรื่องพวกนี้ได้เมื่อไหร่เนี่ย บางทีไม่มีเรื่องที่จะต้องคุยกันเลย นะไม่มีเรื่องที่จะต้องมานั่งพูดธรรมะอะไรกันทั้งนั้น นะ ในที่เราฟัง ธรรมะกันอยู่ทุกวันเนี่ยนะ ฟังดูเหมือนเป็นปรัชญาอะไรลึกซึ้ง น่าทึ่งน่าสนใจ แต่จริงแล้วเรากำลังฟังเรื่องธรรมดาเรื่องหนึ่งอยู่เรื่องธรรมดาของชีวิตนะ ที่เขาเป็นกันอยู่อย่างนี้ ยกเว้นนะมีเรื่องเล่าประกอบมีสตอรี่โน่นนี่นั่นฟังสนุกสนานเพลิดเพลินไปทำบุญแล้วจะได้อะไร อานิสงส์เท่าไหร่จะไปเกิดเป็นอะไรนั่นก็ว่าไปอีกเรื่องหนึ่งอันนั้นเอาไว้สำหรับ หลอกเด็ก ไอ้คำว่าหลอกเด็กของอาตมาก็คือ เด็ก ในเรื่องของ สภาวธรรมนะ บางคนก็ต้องอย่างนั้นจริงๆ นะทำไมต้องมีพิธีกรรมอย่างเงี้ยนะยังไม่ต้องอะไรมากเนี่ยมากราบพระสวดมนต์สมาทานศีล อันนี้เป็นเรื่องของเด็กๆเขา นะต้องเริ่มต้นจากตรงนี้ก่อน นะอย่างน้อยก็ปลุกศรัทธาให้ได้ซะก่อนอย่างเงี้ยนะ ถ้าปลุกศรัทธาได้แล้วเนี่ย นะเดี๋ยวต่อไปก็ค่อยๆพัฒนาตัวเองขึ้นไปเองจนกระทั่ง เลิกเล่นของเล่นพวกนี้แค่นั้นแหละ นะ แม้จะทำก็ไม่ได้ทำด้วยความยึดถือว่าทำแล้วมันจะขลังศักดิ์สิทธิ์ทำแล้วมันจะทำให้เป็นอะไรขึ้นมานะทำด้วยความรู้เท่าทันว่านะก็ทำไปตามหลักของศาสนา แต่จริงแล้วมีอะไรลึกซึ้งมากกว่าที่พิธีกรรมอะไรเหล่านี้ที่เรากำลังทำกันอยู่นี่เยอะแยะไปหมด นะ มันพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านเข้าใจเรื่องพวกนี้ท่านก็ยังทำพิธีกรรมพวกนี้อยู่ ยังมีตักบาตรทำบุญยังมีถวาย สังฆทานถวายข้าวพระอะไรก็ไม่รู้ ซึ่ง นะถ้ามองในสายตาของคนที่เด็กรุ่นใหม่ก็อาจจะบอกว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระ นะแต่จริงแล้วเนี่ยมันช่วยดึงคนที่ ยังอ่อนด้อยต่อเรื่องของการภาวนาเนี่ยให้เข้ามานะให้เข้ามาในวงจรนี้ซะก่อน นะแล้วค่อยๆพัฒนาตัวเองขึ้นไปพอถึงจุดหนึ่งก็รู้เองว่าอ๋อ นะที่จริงแล้วก็แค่พิธีกรรมแค่นั้นเองที่คนสร้างกันขึ้นมานะหรือแม้กระทั่งไอ้การที่เราไปกราบพระ นะ มันพระในความหมายของคนที่ ยังอ่อนต่อการภาวนาเนี่ยก็จะเป็นพระที่เป็นอัตตาตัวตน ที่จะทำให้เราได้พึ่งพาเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะดลบันดาลให้เราเป็นโน่นเป็นนี่ไปตามเรื่องนะแต่พอเราภาวนาไปถึงระดับหนึ่งแล้วก็จะเข้าใจกันมาเองว่า อ๋อพระที่แท้จริงอยู่ในใจเรานี่ นะ พุทธภาวะธรรมภาวะสังฆภาวะ นะอยู่ภายในใจของเรานี่นะผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานอยู่ตรงนี้ นะพุทธเจ้าไม่ได้นิพพานไปที่ไหนหรอกนะพุทธเจ้าอยู่ที่ใจเรานี่นะ หาให้เจอ ในขณะเดียวกันก็เห็นด้วยว่าพยามารก็อยู่ที่ใจของเรานี่นะ ไม่ได้อยู่ที่อื่น นะความดีความชั่วปรากฏให้เห็นอยู่ภายในจิตนี่ นะให้ไปสังเกตดูอย่างเงี้ยอยู่บ่อยๆก็จะทำให้เรา นะค่อยๆเข้าใจแจ่มชัดขึ้นมา ว่าที่จริงแล้วไม่มีอะไรต้องเป็นอะไร นะมีแต่สภาพของธรรมชาตินะที่เป็นกุศลมั่งอกุศลมั่ง เป็นอัพยากฤตบ้างนะ อัพยากฤตหรืออัพยากตธรรมก็คือธรรมที่ไม่ใช่ทั้งกุศลและอกุศล เป็นส่วนของตัววิบากและตัวผล ของความดีความชั่วเหล่านั้นซึ่งกำลังทำงานอยู่โดยธรรมชาติของเขาอย่างนี้นะ นี่พอไปเห็นการทำงานของธรรมชาติเหล่านี้เข้าเนี่ย นะก็จะรู้เองว่าไอ้ที่ชั่วอยู่นี่ก็ไม่ใช่เราชั่ว ไอ้ที่ดีอยู่นี่ก็ไม่ใช่เราดีนะไม่มีใครดีไม่มีใครชั่ว ไม่มีใครเกิดไม่มีใครตายนะมีแต่ ธรรมชาติของรูปนามที่กำลังเกิดดับเกิดดับ เกิดตายเกิดตายอยู่ทุกขณะจิตอยู่แค่นั้นเองไม่มีอะไรยิ่งไปกว่านั้น นะมันก็ค่อยๆทำความเข้าใจไป นะ มันผ่านมาใกล้จะสิ้นปีแล้วเนี่ยนะ ปัญญาอย่างเนี้ยมันพัฒนาขึ้นไหม นะลองไปสังเกตดูตัวเอง นะเริ่มเห็นหรือยังว่า กายใจนี้ไม่ใช่ของเราอย่างเงี้ยนะ เริ่มเห็นบ้างหรือยังว่าตัวตนที่แท้จริงไม่ได้มีเนี่ยไม่ต้องรอให้ถึงเป็นพระอริยะอะไรที่ไหนหรอกนะ พอเรามีสติสัมปชัญญะ นะต่อเนื่องรู้เท่าทันมามันก็จะเห็นขึ้นมานะแวบหนึ่งแวบหนึ่งนี่แหละไอ้แวบหนึ่งนะคุณค่ามหาศาล มันไปล้างไอ้ตัวมิจฉาทิฏฐิ ที่อยู่ในใจของเรานะให้มัน บรรเทาเบาคลายลงไป นะ เพราะฉะนั้นอย่าดูถูกไอ้ที่แวบเดียวนั่นแหละนะฮะ นะเพราะฉะนั้นก็ค่อยๆฝึกไปค่อยๆเรียนรู้ไปอย่างเงี้ยนะศึกษาเรียนรู้จาก นะ จากกายและใจไอ้ที่เราแบกมันไปแบกมันมาอยู่เนี่ยนะบางทีก็เที่ยวไปแสวงหา ธรรมะเที่ยวไปแสวงหาครูบาอาจารย์ที่โน่นที่นี่เยอะแยะไปหมดนะ นะ ที่แบกอาจารย์อยู่ตลอดเวลานี่แหละนะ ไปที่ไหนก็แบกธรรมะไปด้วย ไปที่ไหนก็แบกอาจารย์ไปด้วยนะอยู่ตลอดเวลาเนี่ย ท่านไปสังเกตดูตัวเองเนี้ยอยู่บ่อยๆก็จะทำให้เราเข้าใจชัดเจนขึ้นมานะเพราะในการภาวนายังไม่ใช่เรื่องของการมานั่งหลับตาอย่างที่บอกแล้วเป็นเรื่องของการเฝ้าสังเกต นะเฝ้าสำรวจตรวจสอบดูตัวเองเป็นประจำสม่ำเสมอ นะเนืองๆไปไม่ใช่ทำทุกวัน ไม่ใช่ปฏิบัติทุกวันนะแต่ปฏิบัติทั้งวัน นะ ในการที่มาให้พระเป่าหูมั่งอยู่บ่อยๆอย่างเงี้ยมันจะกระตุ้นนะ จะกระตุ้นให้เราเกิดความรู้สึกว่าอยากจะฝึกฝนตัวเองขึ้นมานะ อาตมาเองก็ถูกเป่าหูมาอย่างนี้แหละนะเป่าหูจากฆราวาสด้วยซ้ำไป นะเป็นพระต้องปฏิบัตินะท่าน ทำไมปฏิบัติจะไม่เข้าใจโน่นนี่นั่นก็ว่าไปนะ พอถูกเป่าหูทุกวันทุกวันเข้ามันเกิดความละอายขึ้นมาเอ๊ะ ไอเรานี่ เอาแต่มาอ่านหนังสือสอนคนอื่นก็อยู่นั้นไม่เข้าท่าซะแล้ว นะมันต้องฝึกตัวเองแล้วนะ มันต้องพัฒนาตัวเองแล้วต้องไปหาปฏิบัติแล้วนะก็เกิดความคิดอย่างนี้ขึ้นมานะทีนี้พอ ทำบ่อยๆเข้านะจากที่คิดว่าตัวเองรู้แล้วเนี่ย ยิ่งทำก็จะยิ่งรู้สึกอย่างหนึ่งว่าเอ๊ะทำไม เราโง่จังเลย ทำไมไม่รู้เรื่องพวกนี้เลย ไปอยู่ที่ไหนมาอย่างเช่นสติเป็นยังไงอย่างเงี้ยนะไอ้คำง่ายๆที่เราพูดกันอยู่บ่อยๆนะกลับไม่เคยเข้าใจว่าสติจริงๆเลยเข้าใจแต่จากตัวหนังสือแค่นั้นเองโดยการคิดเอาเองว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ นะสมาธิเป็นยังไงเนี่ยไม่เคยเข้าใจจริงๆเลย นะเวลาจิตปล่อยวางมันเป็นยังไงเนี่ยเมื่อก่อนได้คิดเอาว่า อ๋อ ปล่อยวางคืออย่างนี้ นะ แต่พอมันวางจริงๆถึงได้รู้ว่าอ๋อมันไม่มีเราจะปล่อยวางตรงไหนเลยนี่หว่ามันมีแต่วางของมันเอง ปัญญาเกิดขึ้นมันก็วางของมันเอง เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนั้นไม่ใช่คิดเอา ไม่ใช่ไปคิดเชิงบวกเอาแล้วก็วางมันลงให้อภัยเขาซะอะไรเงี้ย นั่นเป็นเรื่องของเด็กๆเขา นะเพราะฉะนั้นยิ่ง วันเวลาผ่านไปอายุมากขึ้นสติปัญญาต้อง มีกำลังมากขึ้นตามไปด้วยจนกระทั่งอะไรเกิดขึ้นก็ไม่จำเป็นต้องไปวางอะไรสักอย่าง นะเพราะมันวางมันเรียบร้อยไปแล้วนะ ไม่ต้องไปละอะไรสักอย่างเพราะไม่เคยมีอะไรให้ละอยู่แล้วอย่างเงี้ยนะแต่มันเข้าใจอย่างนี้ขึ้นมาได้เนี่ยมันจะมีความรู้สึกว่าโอ้ นะมันก็ยังป่วยอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละ มันก็ยังต้องแก่อยู่ทุกวันนั่นแหละ นะแต่มันไม่วุ่นวายไอ้ความแก่ความป่วยความเจ็บความตายอะไรทั้งหลายที่มันจะเกิดขึ้น นะ นะ มันถ้าจะถามว่าทำไมถึงจะไม่ป่วยไม่ตาย ตอบง่ายๆเลยแบบกำปั้นทุบดินก็จะเกิด นะ ไอ้คำว่าอย่าเกิดเนี่ยไม่ใช่คำตื้นเขินนะแต่มันจะบอกให้ นะ ไม่ใช่ไม่เกิดในชาติหน้านะไม่เกิดเดี๋ยวนี้ขณะจิตหนึ่งขณะจิตหนึ่งเนี่ยเห็นไหมเรา อะไรกระทบเข้ามานะมันก็ไม่มีตัวกูออกโผล่ออกมา รับ นะการกระทบนั้นนะ กระทบไปตามธรรมชาตินะผัสสะมากระทบทางอายตนะนี่เป็นเรื่องปกติใช่ไหมล่ะ รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมอารมณ์กระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่เป็นเรื่องธรรมดา แล้วกระทบแล้วเป็นยังไง นะ กระทบแล้วมันจมไปกับอารมณ์นั้นไหมไหลไปตามอารมณ์นั้นไหมมันสะดุ้งสะเทือนไหมอะไรเงี้ย นะเป็นไหม นะถ้ามันไม่เป็นก็แปลว่าจิตไม่เกิด นะเมื่อชาติไม่เกิดชรามรณะทุกโทมนัสอุปายาสก็ทำต่อทำงานต่อไม่ได้มันก็ดับไปนะ ภพมันก็ดับไปนะอุปทานก็ดับไปเป็นกระบวนการทำงาน ทางธรรมชาติแบบนี้อยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นถ้ามันไม่เกิดในขณะจิตหนึ่งได้ นั่นแปลว่ามันกำลังตัดภพลบชาติไปในขณะจิตหนึ่งขณะจิตหนึ่ง นะพอมันตัดภพลบชาติอยู่บ่อยๆอย่างเงี้ยภพชาติมันก็สั้นลงเองโดยอัตโนมัติทำไมพระโสดาบันจึงต้องเกิดตายเพียงแค่7ชาติ มันก็เริ่มมาจากที่เรากำลังตัดภพลบชาติกันอยู่ตอนนี้แหละตอนที่เราพอสังเกตดูตัวเองอยู่นี่แหละ มันอาจจะเหลืออีกสักแสนชาติข้างหน้า เอาอย่างน้อยมันหายไปสักชาติหนึ่งก็ยังดี นะ ดีกว่าไม่ได้หดได้สั้นไปไหนเลยนะฮะเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้เลยอย่างที่พระเจ้าทรงตรัสเปรียบเทียบไว้นะ อย่างน้อยรู้เท่าทันตัวเองขณะจิตหนึ่งขณะจิตหนึ่งไป นะรู้จริงๆบ้างรู้แบบคิดว่ารู้ คิดว่ารู้เอาเองบ้าง <laughs> อะไรก็แล้วแต่ รู้ว่าหลงหรือหลงว่ารู้แล้วแต่นะอย่างน้อยก็เราได้เริ่มต้นละได้เริ่มต้นในการที่จะพัฒนาตัวเอง นะ พอวันหนึ่งเห็นว่าจิตมันไม่ยอมเกิด อะไรด้วยแล้วเงี้ยนะ มันก็ไม่มีใครต้องตายก็แค่นั้นเอง ไม่มีใครเกิดจึงไม่มีใครตาย <laughs> นั่นเอง ทั้งที่ยังมีรูปนามอยู่นี่แหละนะยังมีสสารพลังงานอยู่เหมือนเดิมนี่แหละ แต่มันไม่มีอะไรที่จะเป็นของอะไร นะก็แค่นั้น นะอาจจะ ฟังดูน่าปวดหัวไปหน่อยนะ แต่ว่านะก็เริ่มจากตรงนี้นะเริ่มจาก เอาละมาสวดมนต์มานั่งสมาธิมาเข้าคอร์สกรรมฐานกับเขา มาแบบงงๆไม่รู้มาทำอะไรเหมือนกัน นั่งแล้วก็ปวดแข้งปวดขาไปตามเรื่องนะ ฟุ้งซ่านง่วงนอน ไม่รู้มาทำไมนะ เอาแบบงงๆนี้ไปก่อนค่อยๆทำไปค่อยๆฝึกไป พอทำไปสักระยะหนึ่งก็จะค่อย ชัดเจนขึ้นมาอ๋อไอ้ที่ทำอย่างนี้ไม่ใช่ให้มัน สงบกว่าเดิมไม่ให้มันไม่ใช่เห็นเบาสบายกว่าเดิมหรอกแต่ว่าที่ทำอย่างนี้ก็เพื่อให้รู้ว่าไอ้ความ ปวดความหนัก ความเจ็บป่วยอะไรก็แล้วแต่ทุกเวทนาทั้งหลายเกิดขึ้นเหล่านั้นเป็นเรื่องธรรมดา นะมาได้ก็หายได้หายได้เดี๋ยวมันก็มาอีกอย่างนั้นนะถ้ามันสุขได้เดี๋ยวมันก็ทุกข์ได้ นะมันจะเข้าใจความเป็นธรรมดาของธรรมชาติพวกเนี้ย นะพอยอมรับมันได้ก็ไม่มีเราที่ต้องไปเป็นอะไรกับมันแค่นั้นเองแต่ยังยอมรับไม่ได้ก็ยุ่งอยู่อย่างนั้น แบกอยู่อย่างนั้น นะอันนี้ก็ค่อยๆไปฝึกไปทำความเข้าใจเรียนรู้เอาเองนะ วันนี้พูดมาเยอะแล้วนะเดี๋ยวสวดมนต์กัน